สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยน้ำตราไบโมแกรนเนาะ วันนี้เรามาติดตามลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยน้ำ สิบสอง ซีซี เดอะมาสเตอร์ ไบโมแกรนนะครับ ที่เราได้ใช้ กับ ผักกาดขาวปลีนะฮะที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้นะครับมีอายุ สิบแปด วันนะครับ ซึ่ง เราใช้ สิบสอง ซีซี ตั้งแต่เริ่มต้นตอนอายุ สิบห้า วัน หลังจากปลูกลงไปนะฮะปลูกลงไป สิบสาม วันแล้วเราพ่นเลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เราไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะฮะเราใช้ ปุ๋ยน้ำ สิบสอง ซีซี เดอะมาสเตอร์ ไบโมแกรนอาจจะมียาเชื้อรา แก้ตามอาการนะครับมียาแมลงแก้ตามอาการแต่ที่เห็นชัดเจนก็คือเราประหยัดในเรื่องของยา แมลงเพราะว่า เวลาเราใช้ สิบสอง ซีซี ไปแล้วเนี่ยใบของเราจะไม่เป็น โรคนะครับ เราดูชัดเจนนะฮะ ไม่ไม่เป็นโรคเพราะว่าไม่มีหมัดกระโดด ไม่เป็นแมง มันเลยทำให้ ต้น ผักกาดขาวโตสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ สิบสอง ซีซี ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราประหยัดก็คือเรื่องของยาแมลง ยาเชื้อรานะครับ ต้นพืชก็โตใบไม่พรุนนะฮะ สังเกตว่าใบจะไม่พรุนใบสวยงามมากนะฮะอันนี้ผักแปลงนี้มีอายุ สิบแปด วันนะครับซึ่งผมได้ถามคุณแม่ละนี่คือคุณแม่ผมนะที่ได้ใช้ แล้วก็เป็นการปลูกผักกาดขาวครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกแต่ว่าด้วยความมั่นใจคือใช้ สิบสอง ซีซี เป็นพระเอกในการนำร่อง ทำให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจครับ สิบแปด วันผักสวยมาก ผัก ใบอ่อนเขียวเข้มไม่เป็นแมงและสิ่งสำคัญคือ ไม่เป็นรูพรุนนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูแปลง ที่ไม่ใช้บ้าง ว่าจะเป็นอย่างไรอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปเรามาดูแปลงที่ใช้ สิบสอง ซีซี The Master ไบโมแกรน ก่อนละกันนะครับ ใบจะดูเขียวเข้มนะฮะยอด หรือแกนในค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อ่อน เราเห็นชัดเจนว่าใบจะดูตั้งใบเขียวเข้มนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบสี่ โอ้ยไม่ใช่ สิบหกนาฬิกา สามสิบห้า นาทีนะครับ ใบค่อนข้างที่จะตั้งเขียวสมบูรณ์นะฮะไม่เป็นรูพรุน เดี๋ยวหลังจากนี้ ผมจะพาพวกเราไปดูแปลงด้านนู้นมั่งว่า ไม่ได้ใช้ สิบสองซีซี ก่อนหน้านี้ แต่หลังจากที่ได้เห็น แปลงนี้ได้ใช้ สิบสองซีซี แล้วถึงกลับมาใช้มีความแตกต่างกันอย่างไรนั้น ผมจะพาพวกเราไปดูด้วยกันครับ สวัสดีครับ